ใครจะไปคิดว่าใกล้กรุงเทพแบบนี้จะมีอควาเรียมเข้าฟรี ที่ถ่ายรูปน่ารักน่าจูงมือแฟนไปเดินเล่นสุดๆ แถมมีปลาโคตรเยอะมากกว่า ร้อย ชนิดแน่ไฮไลท์แรกที่เข้ามาจะเจอตู้ปลาโค้งๆใหญ่ๆแบบนี้ สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นน้องปลาสีเหลืองๆแหวกว่ายไปมา เราแนะนำนั่งมุมนี้ถ่ายรูปออกมาคือโซ่คือจึ้งรูปสวยไม่พัก
มา
ข้างๆก็จะมีตู้ปลาที่ติดตรงกำแพงใกล้ๆกัน ห้าหก ตู้นีโม่ก็มีนะ ดูน้องตัวนี้สิเล่นกับเราด้วยอ่ะและไฮไลท์ที่ สอง เดินเลี้ยวขวาอุโมงค์ปลา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตรงนี้ที่ห้ามพลาดปลาคือเยอะส่วนมากไซส์จะไม่ใหญ่เป็นขนาดกลางๆเหมาะสำหรับครอบครัวที่พาน้องๆหนูๆมาเปิดประสบการณ์นะเราชอบอีกอย่างคืออควาเรียมที่เนี่ยถ่ายรูปสวยมากเพราะปกติอควาเรียมอะแสงจะมืดใช่ไหมแต่ที่เนี่ยไม่มืดแล้วยิ่งปลาว่ายมารวมกันเป็นฉากหลังแชะทีนึงตะลึงไปเลย เดินทะลุออกมาก็จะเจอตู้ปลาอีกหนึ่งตู้ จุดนี้ก็สวยปังได้อีก feel รวมๆแล้วที่นี่เป็นอควาเรียมที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้าใครอยากเดิน joy ๆพักผ่อนหย่อนใจวันหยุดถ่ายรูปทำคอนเทนต์แนะนำให้มาช่วงเช้าที่นี่คือศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครขับรถมามองเห็นวาฬเลี้ยวเข้ามาได้เลย ที่นี่เข้าฟรีนะ